ในขณะนี้มีเกาะที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ในอเมริกาใต้ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและหิมะ ดับเบิลยู เฟยันเป็นผู้นำ ดับเบิลยู เทียนไลผ่านโครงสร้างใต้ดินอันกว้างใหญ่ภายในเกาะ ทั้งสองเดินทางไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของโครงสร้างใต้ดินซึ่งมีช่องว่างที่ปิดผนึกอย่างสมบูรณ์ในหินซึ่งเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับโลกภายนอกด้วยท่อระบายอากาศเพียงท่อเดียว ผู้อาวุโสสามคนของ Broken Clear Society อยู่อย่างสันโดษที่นี่ในขณะนี้ ที่น่าสนใจคือในช่วงร้อยปีที่ผ่านมาพวกเขาได้ล่าถอยพวกเขาได้ติดตามสังคมทั่วโลกโดยไม่รู้ตัวจากจีนผ่านโอเชียเนียและในที่สุดก็ถึงอเมริกาใต้ พวกเขาทั้งสามคนได้ตัดการติดต่อกับโลกภายนอกทั้งหมดอย่างสมบูรณ์และในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ห่อร่างกายด้วยออร่าของพวกเขาอย่างแน่นหนาจนการเผาผลาญของพวกเขาเกือบจะหยุดนิ่งพวกเขาไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างนอกนานแค่ไหนแต่พวกเขารู้เพียงว่าพวกเขากำลังใช้ออร่าของพวกเขาโดยสัญชาตญาณและทำให้มันบริสุทธิ์มากขึ้นและในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ใช้ออร่าของพวกเขาอย่างต่อเนื่องเพื่อช็อกวังยาโคลนของพวกเขาพยายามที่จะเปิดมันขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ เมื่อ ดับเบิลยู เฟยันมาถึงห้องนี้ทั้งสามคนนี้ก็ผอมเหมือนไม้ราวกับว่าพวกเขาเป็นมัมมี่นั่งสามคน อย่างไรก็ตาม ดับเบิลยู เฟยันสามารถรู้สึกได้ว่าภายในร่างกายที่เหี่ยวเฉาของพวกเขามีพลังงานทางวิญญาณที่ทรงพลังและบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ ในขณะนี้ ดับเบิลยู เฟยันกล่าวด้วยความเสียใจว่าถ้าเรารออีก สิบถึงยี่สิบ ปีสำหรับคุณสามคนที่จะบุกเข้าไปในวังยาโคลนสังคมใสที่แตกสลายจะสามารถเดินข้ามท้องฟ้าได้ เมื่อเธอบอกว่าเธอรวบรวมออร่าของเธอไว้ในปลายนิ้วของเธอจากนั้นก็ใช้เทคนิคหัวใจของเธออย่างเงียบๆและชี้ไปที่ทั้งสามคนในช่องว่าง ทันทีหลังจากนั้นชีวิญญาณที่พุ่งสูงขึ้นทั้งสามคนก็เข้าสู่ร่างที่แห้งและแวกของคนทั้งสามอย่างรวดเร็วและในทันทีร่างกายของทั้งสามคนก็เริ่มฟื้นสีเลือดและความมันวาวเหมือนต้นไม้ที่เหี่ยวเฉากลับมามีชีวิตอีกครั้ง เกี่ยวกับทูปต่อมาหนึ่งในนั้นชายชราที่ดูเหมือนอายุประมาณห้าสิบปีทันใดนั้นก็ลืมตาขึ้นเขามองไปที่ตัวเองก่อนแล้วจึงมองไปที่ ดับเบิลยู เฟยันต่อหน้าเขาสีหน้าของเขากระพริบคำใบ้ของความผิดหวังอย่างรวดเร็วแต่ความผิดหวังนี้ผ่านไปในพริบตาเขาลุกขึ้นทันทีโดยไม่คิดโค้งคำนับ ดับเบิลยู เฟยันและตะโกนอย่างคารวะฉัน ดับเบิลยู โปลินดูหลอดหญิง อัญประกาศคู่ อีกสองคนก็ลืมตาขึ้นในขณะนี้และความผิดหวังในสายตาของพวกเขาก็ผ่านไปทันทีจากนั้นเมื่อเห็น ดับเบิลยู โปลินคุกเข่าลงบนพื้นพวกเขาก็รีบตาม ดับเบิลยู โปลินในการคุกเข่าและทักทาย ลูกน้องของฉัน ดับเบิลยู โปเวนดูหลอดหญิง ลูกน้องของฉัน ดับเบิลยู โปซองดูหลอดหญิง ดับเบิลยู เฟยันเห็นแสงวาบของความผิดหวังเมื่อทั้งสามคนตื่นขึ้นมาครั้งแรกดังนั้นเธอจึงพูดว่าคุณสามคนอยู่อย่างสันโดษมาร้อยปีคุณทำงานหนักมาก ร้อยปี ทั้งสามคนตกตะลึงไม่มีใครคาดคิดว่าความสันโดษนี้จะเป็นร้อยปี ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าหลังจากความสันโดษร้อยปีพวกเขายังไม่สามารถเปิดวังยาโคลนได้ สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดคือหลังจากความสันโดษมาร้อยปีพวกเขากำลังจะเปิดวังยาโคลนเพียงเพื่อจะตื่นขึ้นโดยหลอดหญิงในวินาทีสุดท้าย แม้ว่าทั้งสามคนจะทำอะไรไม่ถูกในใจแต่โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาไม่กล้าแสดงความรู้สึกต่อหน้า ดับเบิลยู เฟยันในขณะนี้ ท้ายที่สุดพวกเขาทั้งหมดเป็นลูกหลานของตระกูลอู่และเป็น ดับเบิลยู เฟยันที่นำพวกเขาเข้ามาในดาวน่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถเปิดวังยาโคลนได้ในช่วงร้อยปีแห่งความสันโดษแต่ส่วนใหญ่จะใช้เวลาอีกสิบหรือยี่สิบปีและตั้งแต่ร้อยปีผ่านไปในพริบตาสิบหรือยี่สิบปีก็ไม่มีอะไรฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องใหญ่หรือไม่ ดังนั้น ดับเบิลยู โปลินจึงพูดด้วยความเคารพว่าอาจารย์หญิงได้ปลุกเราสามคนขึ้นมาอย่างกระทันหันดังนั้นฉันแน่ใจว่าต้องมีภารกิจสำคัญสำหรับเราสามคนที่จะจัดการ อีกสองคนยังพูดพร้อมเพรียงกันว่าโปรดออกคำสั่งของเรา ดับเบิลยู เฟยันพอใจมากกับการแสดงของพวกเขาทั้งสามคนเธอต้องการให้พวกเขาเชื่อฟังมิฉะนั้นเธอจะไม่สอนเทคนิคหัวใจให้พวกเขาเปิดวังยาโคลนตั้งแต่แรก ยิ่งไปกว่านั้นเทคนิคความคิดที่ ดับเบิลยู เฟยันสอนพวกเขานั้นมีข้อบกพร่องเล็กน้อยแล้ว แม้ว่าพวกเขาจะอยู่อย่างสันโดษมาเป็นร้อยปีแต่หาก ดับเบิลยู เฟยันไม่ได้ช่วยเหลือพวกเขาจากภายนอกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทั้งสามคนจะไม่สามารถบุกเข้าไปในวังยาโคลนได้ แม้ว่าวังยาโคลนจะอยู่ตรงหน้าพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะแยกจากกันด้วยกระดาษหน้าต่างชั้นสุดท้ายหากไม่มี ดับเบิลยู เฟยันพวกเขาจะไม่สามารถทะลุผ่านชั้นสุดท้ายนี้ได้ อย่างไรก็ตามทั้งสามคนไม่มีทางรู้เรื่องนี้ในขณะนี้ ดังนั้นในมุมมองของ ดับเบิลยู เฟยันหากทั้งสามคนให้ความสำคัญกับการเพาะปลูกของพวกเขามากกว่าคำสั่งของตัวเองในขณะนี้เขาควรจำกัดความก้าวหน้าครั้งสุดท้ายของพวกเขาแทนเพื่อไม่ให้ทั้งสามคนไม่สามารถควบคุมได้อีกหลังจากบุกเข้าไปในวังยาโคลน ด้วยเหตุนี้ ดับเบิลยู เฟยันจึงพูดกับพวกเขาทั้งสามมคนะว่าเมื่อเร็วๆนี้ Broken King Society ได้พบกับศัตรูภายนอกมากมายและเอลสามในสี่คน ที่ฉันปลูกฝังหลังจากการล่าถอยของคุณเสียชีวิตไปแล้วแต่ในขณะนี้เรายังไม่เข้าใจตัวตนของศัตรูของเราด้วยซ้ำทั้งสามคนมองหน้ากันสีหน้าต่างพากันหมด พวกเขาคิดว่าสมาคมชิงที่แตกสลายอาจประสบปัญหาแต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะลำบากขนาดนี้ ดังนั้นโดยไม่คิด ดับเบิลยู โปลินกล่าวว่าอีอิงหลอดเราสามคนเต็มใจที่จะช่วยคลายความกังวลของอีอิงหลอด ดับเบิลยู เฟยันพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าเวลาสั้นคุณสามคนติดตามเทียนไลเพื่อเตรียมตัวและเตรียมตัวให้พร้อมก่อนในหนึ่งชั่วโมงเครื่องบินจะพาคุณไปที่จินลิ่ง หลังจากพูดเช่นนั้นเธอก็หันไปรอบๆและทักทาย ดับเบิลยู เทียนไลที่อยู่นอกประตูและพูดกับทั้งสามมคนะว่านี่คือเทียนไลลูกชายคนโตของยูเฟง เมื่อทั้งสามได้ยินเช่นนั้นก็แปลกใจทันที ดับเบิลยู ยูเฟงหลานชายคนโตของพวกเขายังเป็นลูกชายคนโตของตระกูล ดับเบิลยู รุ่นนั้น บุตรชายของตระกูลอูรุ่นต่อต่อมาได้รับการเลี้ยงดูจากบุตรชายของอูเฟยหอยันเองและทั้งสามคนไม่ได้คาดหวังว่าลูกชายของหลานชายของพวกเขาจะเป็นชายชราที่น่านับถืออยู่แล้ว ดับเบิลยู เทียนไลโค้งคำนับทั้งสามคนด้วยความเคารพอย่างมากในขณะนี้และพูดด้วยความเคารพอย่างยิ่งว่า ดับเบิลยู เทียนไลหลานชายของตระกูล ดับเบิลยู ได้พบกับปู่ทั้งสามแล้ว ทั้งสามคนรีบยื่นมือออกไปในลิฟต์เปล่าและทำมารยาทบางอย่าง แม้ว่า ดับเบิลยู เทียนไลจะเป็นรุ่นน้องแต่ทั้งสามคนรู้ดีว่าพวกเขาอยู่อย่างสันโดษมาร้อยปีและพวกเขาไม่รู้ว่าโลกภายนอกเป็นอย่างไรดังนั้นพวกเขาจึงต้องการความช่วยเหลือจาก ดับเบิลยู เทียนไลเป็นการส่วนตัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลังจากที่ทั้งสี่คนได้แลกเปลี่ยนความรื่นรมกันแล้ว ดับเบิลยู เฟยันกล่าวว่าถูกต้องเราทุกคนเป็นครอบครัวดังนั้นเราจึงสามารถเลิกติดตามได้สักพัก หลังจากพูดเช่นนี้เธอถาม ดับเบิลยู เทียนไลว่าเทียนไลไม่มีปัญหาสำหรับผู้อาวุโสทั้งสามที่จะขึ้นเครื่องบินตรงไปยัง จินลิ่งใช่ไหม ดับเบิลยู เทียนไลรีบพูดว่ากลับไปหาคุณหลอดหญิงลูกน้องของฉันทำตามคำแนะนำของคุณและเปลี่ยนข้อมูลประจำตัวของผู้อาวุโสทั้งสามทุกๆยี่สิบปีหนังสือเดินทางรุ่นล่าสุดอยู่กับฉันผู้อาวุโสทั้งสามจะสามารถเข้าประเทศได้โดยไม่มีปัญหาใดๆดีการแสดงออกของ ดับเบิลยู เฟยันมืดมนชั่วขณะหนึ่งขณะที่เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าพวกคุณออกเดินทางโดยเร็วที่สุด เมื่อคุณไปถึงจินลิ่งนอกจากฆ่าครอบครัวแอนทั้งหมดแล้วให้ฆ่าใครก็ตามที่คุณสงสัย เราต้องฆ่าพวกเขาทั้งหมดเราต้องไม่ทิ้งจุดจบที่หลวม พวกเขาทั้งสี่พูดพร้อมเพรียงกันว่าลูกน้องของฉันเชื่อฟัง